สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยวตลาดไท ตลาดผลไม้นานาชาติ ตลาดคอนเทนเนอร์ มาดูผลไม้นอก หลากหลาย หาที่จอดรถกัน ไม่มีที่จอดเลย ไปดูกันครับ ตลาด ผลไม้นานาชาติ ตลาดคอนเทนเนอร์ มีอะไรบ้าง บรรยากาศข้างใน องุ่นคิมสัน
หมดแล้ว
พุทราจีน
พรุ่งนี้มา
พับเกาหลี
วันนี้22ได้ปะ พรุ่งนี้22ได้ปะ มาลูกวัน
วันนี้ 22พรุ่งนี้23
ฮัลโหลค่ะพี่ อันนี้ตู้ลูกค้าหรือเปล่าคะ
รถถอยรถถอย สาลี่คิมสัน พับเกาหลี ตอนนี้ลูกพับเข้าเยอะครับ ส่วนมากรายใหญ่ก็จะมาเอาไปต่างจังหวัด ทีละ500ทีละ 1,000 กล่อง พับเกาหลี หวานกรอบ เดี๋ยวเดินดูก่อนนะครับ นี่ ฝั่งนี้ อ๋อ ตอนนี้ลูกพลับเข้าเยอะ พลับเกาหลีองุ่น คิมสัน องุ่นไร้เม็ด ส้มจีน สาลี่พุทราจีน ส้มจีน เดี๋ยวเดินดูก่อนนะครับ วันนี้มาเอาของไม่ทันมาตลาดสาย รายใหญ่เหมาไปหมดเลย มีแต่ไซส์ใหญ่ ไซส์เล็กไม่มี
ยังไม่ลง อันนี้จะเจาะไหมอ่ะ เจาะไหม
วันนี้สงสัยจะแห้ว ไม่มีของเลยมีแต่องุ่นเข้าเยอะ ลูกพับเบอร์ M กับเบอร์ L จะขายดีที่สุด มีลูกค้ารายใหญ่มาเหมาไปหมดเลย S M L เป็นเบอร์ที่ขายดี เหลือแต่ไซส์ใหญ่ ลองถามเขาดูดิ ถาม โต๊ะนู่น
จับดูจับดูให้จับดูนิ่มหมดทุกลูกเลยนี่นิ่มหมดทุกลูกเลย นิ่มหมดเลยเนี่ยดูเลย
มันสุก
ก็ฉันถึงบอกให้แกรู้ว่า
ไม่ลองถามเขาดูได้ อันนี้น่าจะเป็นของเก่านี่ตู้นี้เข้าใหม่เนี่ย
กันในอันเดียวกันนะนิ่มหมดเลย
ตู้นี้เข้าใหม่ นั่นก็ลูกพับ เดี๋ยวเดินดูก่อนนะครับ ขายของว่ายากแล้วขายยากแล้วนะครับ หาของมาขายยากกว่าอีก องุ่นแดงมีเม็ด ทับทิม ถามส้มดีกว่า ส้มมีลูกพับไหม
แล้วหมดยัง
เบอร์ M มีไหม
เอ็มหมด นะ คนย้ายไปให้ใครไม่ใช่เหรอ
เหรอ หรือว่าอยู่ห้องเย็น ไม่มีเลย
ไม่มีมันยังไม่มาอยู่
ของส้มมีอะไรอะตอนเนี้ย
นี่แหละ
นะ
มีแต่พับ พับกับทับทิมเนี่ย
พับกับทับทิม เดี๋ยวเดินดูก่อน มีแต่พับเบอร์ใหญ่ แห้วครับวันนี้แห้ว มาตลาดสาย ไม่ได้ของเลยของหมด แต่ละเจ้าเขาเหมาไปหมดเลย กลับบ้านนอน <laughs>